เรากลับมาแล้วทุกคนเราปลอดภัยค่
มาแล้วนะครับ ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นมัน
ะ
ปลอดภัย
เกิดอะไรขึ้น
สำคัญ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นดิวหลับไป ดิวหลับไป
เขา test
ดิวเพิ่ง
เสี ยงระบบฉุกเฉินในตึกครับ
เออ
ครับ
ว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างซึ่งไม่มีอะไรครับมีคนหนึ่งออกเดินออกไปข้างนอกห้องนี้แล้วก็ทุกคนก็นอนหลับสบายไม่มีอะไรครับ
ไม่ก็ เขาก็เทสเสียงนะครับ
ทุกคนบอกว่า test เสียงแต่ว่าน่าจะ test เพราะว่าจริงๆรปภหลับอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็เลยสรุปเสียงไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า
<laughs> ก็เลยคิดว่า
ไม่ test ก็แย่แล้วครับ ไม่ test ก็ไม่ดี
แสดงว่ามัน
อ่ะแต่เรากลับ
ถ้าจริงต้องดังกว่านี้นะ
เออ
เฮ้ย
แต่ข้างนอกดังมากนะดิว
ใช่เราเพราะว่ารปภหลับ
ครับ
แต่ดิวหลับนะแสดงว่าเสียงไม่ได้ผลนะ ใช่ไหม
อะไรนะมีถามอะไรต่อไหม
เอามาเรากลับมาที่ซีรีส์ของเรานะไม่เลยรักไม่รู้นะโอเคเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องแบบความท้าทายแล้วเนาะ
ค่
อ่า
character
ครับ
ะ
ทีนี้กลับมาอีกนิดนึงว่าในการทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอยากรู้บรรยากาศในกอง ต้องถามเก้าแหละพี่ว่าเนี่ยเออทั้งดิวและลุคเป็นยังไงบ้างคะ
หนุ่มฮอตสองคนเนาะ
โอ้ ใช่
อย่า
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด ไม่ใช่ตัวเองพูด
ไม่ปฏิเสธสักคำ
ในกองใช่ไหมคะก็ ลุคเนี่ยเขาจะปลีกวิเวกแต่ว่าคือเขาจะพยายามหาเวลาคุยกับเรานะคือหมายถึงว่าเวลาที่เรากินข้าวอะไรเงี้ยดิแบบลุคเขาก็จะแบบมาคุยด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบ อยากจะแบบมีบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆมันไม่ได้มันไม่ได้เกย์อะค่ะมันดูไม่คือ
เออ ไม่
โหจะพูดไงจะไม่ตอบไม่ไปเลยอ่ะ หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือลุคเขาเป็นคนต่างชาติใช่ไหมแล้วเวลาเหมือนแบบ อยู่ในกองถ่ายเนี่ยเขาก็อยากจะแบบเหมือนคุยหรือว่า make conversation เพื่อที่แบบเราจะต้องเข้าในช่วงแรกๆกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เวลาเราเห็นที่แบบต่างคนต่างไปถ่าย ฉากของตัวเองเนี่ยค่ะลุคเขาก็จะมี part แบบการทำการบ้านฝึกออกเสียงฝึกโทนเสียงของเขาเพราะว่าด้วยความแบบโทนเสียงขึ้นขึ้นลงลงของเขาดิวอ่ะเขาไม่ได้เป็น เด็กใหม่ที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
เขาเป็นเด็กใหม่ที่ตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านมาอยู่แล้วแล้วบทค่อนข้างของเขาเพราะว่าบทเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะเขาไม่ค่อยพูดผิดไม่ค่อยพูดผิดจริงๆอ่ะสมมติว่าแบบเต็มร้อยเขาก็แค่ 90% ที่แบบ หมายถึงว่า
เดี๋ยวเลยนะ
90%
แค่
ตั้ง 90%ที่
90% ที่ผิด แค่ 90% ที่ผิด
90%ผิด
ไป 90% เนี่ยเขาทำได้ดี 10% ก็มีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของคนนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราค่อนข้างแบบทำงานว่า enjoy ฉากไปกับเขาอะไรเงี้ยเพราะเราเห็นความตั้งใจของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงก็คือแบบตั้งใจทั้งคู่แหละเนาะแต่ว่าคือ
ใช่ใช่ค่ะ
คนนี้ก็คือจะซ้อมตลอดเวลา
ใช่
คนนี้เข้ามาจากบ้าน
อันนี้ก็ท่องมาจากบ้านอันนี้เขาก็มาจากบ้านแต่ว่าคือมันไม่มีทางพลาดเลยค่ะคือหมายถึงว่าลูกเขาพอเขาว่างปุ๊บเขาจะหนีไปซ้อมคนเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ก็คือมีตอนแรกจะเงียบๆเหมือนกันนะเก้าแต่พออยู่ไปสักพักจะไม่เงียบแล้วหรือเปล่า
ไม่เงียบตั้งแต่แรก
เออ
ไม่เงียบ
แรกดิวว่าค่อนข้างที่จะเงียบค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะคุยกับเรายังไงหรือว่าไม่รู้ว่าจะคุยกับคนอื่นเรื่องอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าจะเข้าหาพี่ๆในกองยังไงเพราะว่าถือว่าเป็นน้องเล็กสุดในกองเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
แค่นั้นแค่นั้น
เออ
ไม่ขยายความแล้วตอบลงไปเลย
ใช่แต่ว่าพอหลังๆทุกคนก็จะแบบเล่นกันสนุกกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีน้องพลอยนะคะแล้วก็น้องจูนที่จะแบบเป็นน้องผู้หญิงสองคนที่น่ารักมากในกองที่แบบจะชวนพวกเราเล่น
เงียบๆไง อ่า
TikTok กันอะไรเงี้ยมันทำให้พวกเราแบบเหมือนละลายพฤติกรรมแล้วก็หัวเราะคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ
เออจริงจริงจริง
คนทุกคนในกองไม่มีใครตึงใส่กันทุกคนคือแบบ
ใช่
แบบน่ารักเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนเป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันในชั้นเดียวกันจริงๆเลย
มีผู้ใหญ่เยอะด้วยของเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะจริงๆก็มีผู้ใหญ่อย่างพี่เต๋าอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักมากแบบมาถึงก็คือแบบมาคุยเล่นกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกไม่โตไปกว่าพวกเราเลยอะหมายถึงว่าเขายังแบบน่ารักยังแบบคุยเล่นเหมือนเป็นเพื่อนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก ครับครับ
อ่ะถามดิวกับลุคมั่งอ่ะข้างหลังก้าวเป็นไงอ่ะเรารู้ว่าตอนนั้นอะดิวเล่าให้พี่ฟังแหละว่าตอนแรกรู้เจอก้าวอุ้ยรู้สึกกลัวอะไรจริงไม่เลยพอได้คุยแล้วแบบ
ครับ
friendly มาก
ใช่เพราะว่าคือก็อย่างที่พี่ก้าวบอกอะตอนแรกๆอะผมก็เงียบจริงแหละเพราะว่าคือเราไม่รู้จะทำตัวยังไงเราไม่รู้จะคุยกับ เพราะว่าในกองส่วนมากมีแต่ผู้ใหญ่หมดเลยนะ ที่แบบว่าอายุมากกว่าอะไรเราเป็นน้องเล็กเราไม่รู้จะชวนคุยยังไงเป็นนักแสดงใหม่แล้วแบบดังอยู่มากมายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอย่างพี่เก้าเนี่ยที่พี่เก้าทำคือละลายพฤติกรรมเราก็คือทำให้สนิทกับเราได้เร็วมากที่สุดแล้วก็เหมือนผมรู้สึกว่าช่วงแรกพี่เก้าพยายามจะ ยังไงนะพยายามจะ หาเรื่องที่
ค่ะ
สามารถคุยกับเรา
พยายามหาเรื่อง
หาเรื่องแกเว้นเป็นวักนามไปเลยนิดนึง
อะไรนะหาเรื่องก็วัยรุ่นไงวัยรุ่น
หาเรื่อง หาเรื่อง
หาเรื่อง
พยายามจะหาเรื่อง
ครับก็เป็นหา topic ที่มันจะคุยกันให้มันสนุก
หาเรื่องคุย
ที่สนับสนุนให้นักแสดงแบบปล่อย ตามสบาย
ใช่
ให้มากที่สุดให้แบบว่าไม่ต้องเครียดกับการทำงานแต่ว่าเป็นแบบตั้งใจแบบ กองที่ดีที่สุดจะเป็นกองที่แบบว่า เล่นไปด้วยความตั้งใจ ตั้งใจไปด้วยกับการเล่น
ก็แล้วความสนุก
เราก้าวหาเรื่องเราไหมลูกหาเรื่องไหม
แปลว่าอะไรวะ
หาเรื่องไหม
เมื่อกี้ที่บอกไงพี่ก้าวหาเรื่องคุยส่วนเราหาเรื่องไหม
หาคุยหา
ก้าวหาเรื่อง
เก้าหาเรื่องไหม
ก้าวหาเรื่องไหมหาเรื่องคุยไหม
หาเรื่อง
หาเรื่องคุยกับลุคไหม
หาเรื่องบ่อย กับการคุยกับเรา
หาเรื่อง
โอเว่นตลกมาก
เวียนน่ารักมาก
คุยกับเรา
เอาจริงก้าวเวลาคุยกับสองคนเนี้ย
ค่ะ
ขำใครมากกว่ากันใครตลกกว่าระหว่างดิวกับลุคใครตลกกว่า
ถามดิว เพราะว่าดิวเขาจะเป็นคนพูดไปเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นคนแบบพูด คือสมมติว่ามันมีคำที่เป็น exactly คำนั้นอะแบบ directly อะเขาจะไม่ directly เขาจะมีความแบบ indirectly
อย่างเช่น
คือมีความอ้อมค้อมอะนึกออกป่ะคือแบบสมมติว่าจะพูดว่า
ฉันชอบเธอ
สมมุติว่าความคิดผมอะตกตะกอนเราก็จะเข้าใจใช่ป่ะความคิดผมอะ มันเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้มันพังทลายไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอ้อมค้อมอะไรบางอย่างของเขาอยู่
มีการพรรณนา
อาจจะมีความพัฒนาแล้วมีความแบบเปรียบเปยอุปมาอุปไมยในตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขำเพราะว่าเขาดูพูดไปเรื่อยดีแล้วก็แบบ
เออ
คำศัพท์แต่ละอย่างที่ได้ยินตอน
ไม่ มันศัพท์แต่ละอย่างที่เราไม่คิดว่าคนปกติจะพูด
คนปกติ
โอ้
คนปกติจะพูดนะ
ปกติ ครับคนพิเศษพูดเลยครับ
คนพิเศษพูด
แล้วเราคำเราเยอะใช่ดิวเรา
เยอะไหมเหรอผมว่าคือส่วนตัวผมเป็นคนหมายถึงแบบว่า ชอบคำพวกนี้แล้วอินกับคำพวกนี้เช่นแบบว่า สมมติว่าฟังเพลงอ่ะมันจะรู้สึกกว่าคำธรรมดา
อืม
อ่า
เช่นแบบว่ายกตัวอย่างก็คือถ้าเปรียบ ถ้าสมมติว่าเป็นเพลงรักอย่างเงี้ยแล้วเปรียบผู้หญิงเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยผมมันจะรู้สึกมากกว่าผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าหรือว่าเปรียบเราเป็นเปรียบเขาเป็นถ้าสมมติว่าคำปกติคือเส้นชัยคือแบบ
เออ
ความสุขอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเปรียบเป็นคำว่าดวงดาวอย่างเงี้ยอันเนี้ยอินกว่าเพราะมันรู้สึกว่ากว้างกว่าเวลาเราพูดมันก็เลยติดว่าแบบ คืออย่างใช้คำว่าเศษพังทลายระเหิดระเหยไปหมดแล้วอันเนี้ยมันก็เลยดูแบบ
ใช่
มันเลยดูมากกว่าคำว่าเครียด
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ ที่เขาเครียด
เข้าใจว่า มันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยขำ
นู่นนี่
สรุปว่าถ้าดิวเครียดดิวจะพูดว่า
ไม่อยากอินไปด้วย
กระจัดกระจายแล้วเหระเหยไปหมดแล้วตอนนี้
อ่าใช่หรือว่าแบบความ
แต่ถ้าฉันเป็นผู้หญิงนะฉันจะหวั่นไหว แบบผู้ชายแบบนี้ที่แบบว่าใช้คำสวยในการเปรียบเทียบในการแบบใช่เพราะมันจะการใช้คำพวกนี้มันเห็นภาพมากกว่า
หวั่นไหวจริงๆเหรอ
อ่ะใช่คุณรู้ใช่
มันแบบมันเห็นภาพมากกว่าแล้วมันทำให้แบบ
จริง
แล้วถ้าเป็นใน
มันแบบ
part เขาแบบเศร้าเขาเครียดแล้วเขาใช้คำพวกเนี้ยมารวมตัวกันเวลาเราเขาเล่าเรื่องที่แบบเครียดให้เราฟังเราจะไม่รู้สึก down กว่าเดิม มันก็ไม่รู้สึกว่าจะปลอบเขายังไงเหมือนกันนะมันก็
อ๋อจริงจริงอ๋ออ๋อจริง
มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห มันแบบอุกกาบาตจะชนโลกแล้วเหรอนึกออกป่ะคือมันแบบมันยิ่งใหญ่มากจนเราไม่รู้จะปลอบเขายังไงเพราะมันดูแบบใหญ่มาก
อ๋อ โอเค อ่า อืมงั้นเราต้องใช้คำด้วยแบบเราต้องปลอบเขาแบบว่าใช้
เราด้วยคำที่ใหญ่ขึ้น
จริงๆแล้วความสุขมันต้องมาจากพระอาทิตย์ที่แบบแสงจะ เหมือนจะมาจาก
แล้วยังคิดดู มุมแบบว่า third person อะที่เขามองเธอสองคนคุยกันอะเขาก็จะงงอะ
อ่า
ไปอยู่สิงธัญญานะ
ถ้างั้น เราอย่างนี้ดีกว่าปีนี้อันนี้จะหมดปีแล้วเนาะปี2023ของทั้ง3คนลองเป็นประโยคสั้นๆนิยามได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดิวเขาจะนิยามปีนี้ของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเก็บดิวสุดท้าย
ค่ะ
มาที่ลุคก่อนค่ะปีนี้ของลุคเป็นยังไงบ้างคะ2023ขอสั้นๆหนึ่งประโยค ที่แทนทั้งปีนี้ของเราได้เลย น่าดิวเครียดแล้วตอนนี้
เหมือนเหมือน เป็นดอกไม้
โอ้โหไม่ต้องทำแบบดิ่วนี่เขาบอกให้ทำตามสไตล์เราตามสไตล์เราตามสไตล์เรา
ที อ้าว เปรี้ยวแต่แ
แบบตามสไตล์รู้ป่ะเอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
บบเดียวก็สนุกดีอ่ะ
เอาเหรอเอาได้เอามาลุกมา
อ่า โอเค
ยากนะ
ใช่ไหม ไม่ได้เหมือนเป็นดอกไม้ ที่ยังไม่บลูม
กำลังจะบานใช่ไหมค่อยๆไหม
In process
in process of blooming
อ๋อ in process
อ่ะมา
ประมาณนี้
อ่ะเก้าเราลองปีนี้ของเราค่ะ
ปีนี้อ่ะค่ะ พูดในแบบเก้าเนาะพูดแบบดิวก็ไม่ได้นะ <laughs> ปีนี้ก็เก้าสนุกมากค่ะก็ได้ทั้งแบบ
ได้แบบเก้าแบบเก้า
ทั้งเสียงหัวเราะทั้งรอยยิ้มทั้งประสบการณ์ดีๆค่ะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้มี new skill ใหม่ๆที่เราจะได้แบบ ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตแล้วก็กำลังจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำในชีวิตมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไปเปรียบทดลอง
กำลังจะทำอะไรนะ
แล้วไปเรียนอะไรไป
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
มีแผนเนาะมีแผน
ใช่มีแผนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เล่านิดหน่อยได้ไหมเล่านิดหน่อยเล่านิดหน่อย
ฮะ เขาไม่ได้ถามเลยรู้
อ๋อยังไม่ได้เอาโอเค
เอาเดี๋ยวมาเล่านะเพราะจริงๆก็เล่าไปแล้วตอนนั้นที่เราสัมภาษณ์กันมีแผนจะไปเรียน
ใช่ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวหนูยาวไปเดี๋ยวหนูยาวไปให้ดิวดีกว่า
อ่ะ
โอ้ผมยาวสิอย่างเงี้ยยาวแน่
เอาไปเลยไปเลยให้เวลาดิว
มาค่ะพี่ดิวปีนี้ของเราเป็นไง
คือต้องเป็นนิยามแบบที่ตัวเองถนัดเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เพราะปีนี้มันคือการก่อกำเนิด
ที่
ก่อกำเนิดละอะ
คือเหมือนผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างในตัวมันถูกก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวตนของผมอีกหลายๆด้านหรือว่าแบบเป็น ไงผมเนี่ย หรือว่าแบบในตัวของเรามันก็จะมี
เอาเลยไม่ต้องอาย
ดาวอยู่แต่ละดวงใช่ไหมดาวนะอาจจะเปรียบเสมือนเส้นชัยแต่ว่าแบบดาวของผมบางทีมันถูกระยิบระยับขึ้นมาแบบหลายๆดวงมากเหมือนกันภายในปีนี้ แล้วก็มีอีกหลายๆตัวตนหรือว่าจะเรียกอีกหลายๆ multiverse ก็ตามก็คือหมายถึงแบบ มันเกิดทางเลือกทาง วิธีการคิดอะไรหลายๆอย่างที่แตกแขนงออกไปเยอะมากๆแล้วผมเชื่อว่าไอ้ทุกทางที่เราได้ลองไปเนี่ยมันจะทำให้ผมเติบโตขึ้นแล้วหวังว่าในทุกอย่างนั้นนะมันจะถูกรวมหลอมรวมออกมาภายในอนาคตให้มันกลมกล่อมให้ได้
ก็จะเป็นจักรวาล ดิวที่มีดาวหลายๆดวงอยู่ในนั้น
ใช่ที่จะสว่างขึ้นไปเรื่อย
เป็นไง อินเลยสิใช่ไหม
เจอดาวดวงนั้น
อันนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลจากที่ดิวพูดอยู่
อินใช่ไหม กว้างใหญ่
เพราะว่าอย่างซีรีส์เรื่องนี้เราก็มีร้องเพลงประกอบซีรีส์เป็นอีกดาวหนึ่งเนาะที่ขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ นั่นเรียกว่าอีกดาวหนึ่งก็เหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ลองทำนั่นแหละก็คือการร้องเพลง
ๆอืม
จริงๆเราก็ทั้งสามคนเหมือนเป็นปีแห่งการได้ทดลองได้ทำอะไรใหม่ๆทั้งสามคนเลย
ใช่ครับ
พี่มีเกมเล่นด้วย
จริงเหรอ
เดี๋ยวขอมาแบบเรียกเสียงหัวเราะกันสักหน่อยดีกว่านอกจากคือซีรีส์ของเราดิวสมองไม่เห็นหน้าใช่ไหม
อือหือ
ว่าสีหน้าเป็นยังไงพี่ก็เลยมีรูปมาให้ทายว่ารูปที่เห็นเนี่ยคือใครทั้งสามคนช่วยกันตอบได้เลย
เอา
โอเค
นะ โอเคไหมแต่ไม่ให้ว่าเป็นนักแสดงในค่ายเราเนี่ยแหละ
ได้เลย
เอา
ใช่เรา
ในค่าย
ใน GMMTV
เอาเลยเอาเลยชนะไปเลย
ในค่ายเก้าสุด
ชนะไปเลยไม่รู้จักสักคน
เฮ้ยมีคนที่เก้ารู้พี่
เฮ้ย
เออ
มั่น
รู้สิ
โยนนี้แน่
ใจมาขอรูปแรกค่ะ
ทำไมจะไม่รู้
รู้จักแต่ลุค
<laughs> พี่วินปะ
เฮ้ย
เร็วตอบให้ตอบ
พี่วินใช่ไหม
อ่ะค่ะว่าพี่วิน
พี่วิน
มีคนเดียวเลยนะท่านะ
เมทาวินเมทาวิน
มั่นใจทำไมดูจากอะไรว่าทำไมถึงเป็นวิน
ใช่ พี่วินอันนี้พี่วินชัวร์
ชัวร์คนเนี้ยชัวร์
ผมจำกำแพงสีนี้ได้ด้วย
โอ้ย
เป็น
มาด้วยร่างกายของเขาด้วยการ
แอบชอบเขาหรือเปล่า แอบชอบเขาหรือเปล่า
posing ของ posture แล้วก็เห็นหน้าแบบแวบๆก็
สงครามค่ะ
มั่นใจ
อ่ะมาดูเฉลยค่ะ
สงครามค่ะสงคราม
หนึ่งสองสาม
นี่
อ่า
เป็นไง
ไหนเฉลย
เมทาวิน
โอเค ถือว่าสุดยอดนะถึงไม่เห็นหน้าก็รู้ไปค่ะรูปที่สอง
จบแล้วเหรอ
รูปที่สองค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้
อ่ะ
ไอ้เดี๋ยว
พี่นันนี้
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงมั่นใจทันทีอ่ะ
พี่นันนี้
ชุดแบบเนี้ย
<laughs> ชุดแบบเนี้ยสีผม
จริงจริงสุดแบบนี้
ชุด
แล้วมือ
สีผม
ผิว
ขึ้นมาอย่างนี้
เออมืออย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมคือเป็นท่าประจำหรอหรือว่า
มือแบบ เวทนะครับ
ฉันก็รู้ว่า
เขาเป็นนักเวทเหรอ
อาคมอ่ะอารมณ์แบบก็มีชุดด้วยแล้วก็การทำมือคือ
เขาเป็นนักเวทเหรอ
ธีมอาคมธีมเวท
แล้วก็รู้ว่าหน้าเขาจะเป็นยังไงด้วยรู้ว่าสีหน้าเขาเป็น
ใช่
ไหนไหนทำให้ดูก่อนหรือว่าหน้าเขาจะเป็นยังไง
ยังไง
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
หน้าไหน
เออ
เชิด
จริงเหรอ
ชัวร์
เขาเลยเชิด
อ่ะพี่ดูเขาก่อนค่ะขอภาพเฉลยค่ะ
เนี่ยไอ้
นี่
มองจากมุมบน แล้วรูปนี้แบบมองลงมาข้างล่าง
เหมือนเอาเขามาแกล้งเหมือนกันนะ
ไม่สิเรารู้ใจ
อ๋อไม่เรา อวยอยู่นี่ไง
เอ อ
อวย
พอไหมต่อไปนะ
พร้อมครับ
รูปที่สาม
แต่จะมีใครสนุกไหม
อ่ะ
ใครวะ
เอ้ย
มาเร็วมาเร็วสาวผมยาว
น้องพ่อไม่ใช่ น้องจูน
น่าจะเป็นจูนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
หมายถึงรวมทั้งหมดในค่ายไม่ได้
จำแสก
ใช่
แค่ในซีรีส์หรอ
ผมได้
แต่ผมว่าพี่เลิฟ
แสก
ไป
ไม่เราว่าจูน
เสียงแตกละ
พี่ลุกอะ
รู้ว่าใครรู้ว่าใคร
คิดว่า
โทนสีของผ้า
คิดว่าจูนเหมือนกันเพราะว่ามีนกกระนอกแอบ
นกกระน็อกคืออะไร
นกกระนอกแอบ
นกกระน็อกคืออะไร
นอกกล้องที่แบบว่าอาจจะ
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
ส่งเสียงนิดหน่อยตอนที่พูดคำว่าจูนจูน
นกเหรอคะนก อ๋อคือมีนกกระซิบบอกใช่ไหม
มี นกกระนอกคืออะไรอ่ะ
นกกระน็อกคืออะไรเออนกกระน็อกคืออะไร
โอ้โห ต้องที่พูดขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ช่วยด้วย นกกระนอกคืออะไร
อ๋อนกกันน็อก
แฟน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 พิมพ์มาได้เลยนะครับว่า
ไปเอามาจากไหนก่อนนกกระน็อกมาจากไหน
ไป ไม่รู้มันอยู่ในหัวพิมพ์มา
กระซิบหรือเปล่า
กระซิบ
เออแต่เป็นศัพท์ใหม่
นกกันน็อกคลายกัน
ครับ
อ่ะใครว่า จูน
จูนครับ
ดิวทายว่าใครดิวทายว่าใคร เราคิดหนักละ
ผมว่าทรงผมเนี่ยน่าจะพี่เลิฟมากกว่า
เลิฟอ่ะเก้าทายว่าใครคะ
ทรงผมนะลองนะ
จูนเพราะว่าจำแสกผมได้
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ยโอ้
เขาก็แสกนี้กันหมดแล้ว
ไม่
ขอดู
ไม่
พี่ก็แสกตรงนี้ป่ะ
เฉลยขอดูเฉลย
ไม่ฉันไม่ได้แสกผมแบบนี้
หนึ่งสอง
เอ๊
นี่เห็นว่า
ะ
ฉันจำแสกผมน้องได้
มันต่างกันยังไงมันก็ตรงกลางเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เห็นไหม
ไม่เหมือน
อยู่ไม่ได้ตรงกลางอืม
ใช่พี่ผมจำแสก ผมกับพี่ลุกต่างกันปะ
ต่าง
ต่าง
ต่างนิดหน่อย
ต่างความแบบเส้นผมความโคนผมไม่เหมือนกัน
เออ
อืม
อ่ะรู้ต่อไปนะยังไม่หมดยังไม่หมดมาขอเลือกไปค่ะ
โอเคโอเค
มา
อ่า
เตตะวัน
พี่ว่าพี่เตชัวร์เลยนี่
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นพี่เตอ่ะ
คอยาว
คอ ตายแล้ว
คือมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน
คอยาว
ไม่ได้สังเกต
ว้าว
ลูกกระเดือกชัด
ไม่ได้
แสกผมใช่
แย่แสกผม
อันนี้ทุกคนเห็นเอกฉันท์
ใช่
ว่าคุณเตตะวันแน่นอน
ครับ
ใช่ ไม่รู้ทำไมอ่ะเออแต่ใช่
โอเคมาดูเฉลยค่ะหนึ่งสองสาม
แย่
พี่
รอ รอมาก
ต่อไปนะต่อไป ตอนนี้มีแค่ดิวนะที่ผิดหนึ่งข้อ มาค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ย
โอ้
มา
เฮ้ย
เอ้ย
ใครอะเนี่ยพี่ลูก
เจเจเหรอ
แบบ
มา
ทำไมมันดูเหมือนเอเจแต่ผมว่าผมก็ไม่เคยเห็นรูปนี้มัน
เจเจเหรอ
คือ เขาจำแต่บรรยากาศใช่ไหมดิวคือจำบรรยากาศ
แต่อันนี้เขาตัวใหญ่กว่าเอเจ
เริ่มยากแล้วลองวิเคราะห์กันหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
เพราะเสื้อไง
มือใหญ่
เสื้อ
ทำไมรู้สึกว่าเป็นปอนอ่ะ
ปอเหรอ
หรือ เพื่อนผมนี่ว่า
ใครอ่ะใครคือเพื่อนคุณ
พี่จอร์ดเหรอ
ครับ
จริงปะเนี่ย ตัวหนาเหรอ
เฮ้ยผมว่าพี่จอร์ด
ใช่เป็นจอร์จเป็นจอร์จ
ทำไมถึงเป็นจอร์จ
เพราะว่ามือเขาดูแข็งแรง
ไม่ถ้าดู
ใหญ่
ใกล้ๆก็จะเห็นแบบ สีผิวชัดเจนด้วยแล้วก็ตัว แน่น
ใช่ใช่ใช่นี่มีลีนมีความลีนมีความเว้าตรงนี้เห็นแล้วพี่จอร์จแน่นอน
สูงแน่น yeah
เก้าก็มีเห็นต่างไหม
ก็ไม่รู้เลยอ่ะก็ไม่ได้พอ
อกสวย อกสวยมือใหญ่ด้วยมือใหญ่
มันเลยไม่
มั่นใจไหม
ด้วยเออ
ได้แบบสังเกตไง
มั่นใจไหมมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจว่ายาวว่ายาว
ปะขอดูเฉลยค่ะไม่เอา
เอ
ว่ายาว
อุ้ย
อ
นี่
เธอหล่ออ่ะ
ไม่รู้ลูกตอบถูกทุกข้อเลยนะ สุดยอดนะนี่คือ
ได้ความช่วยจากนกกระน็อก
ความช่วย
เยอะเหมือนกัน
นกกระนอก
นกกระนกไปรูปต่อไปค่ะ มา
พี่ออฟแน่เลยใช่ปะ
เอาเธอถามใครฉันยังไม่เฉลย ให้ทายก่อนนะให้ทายก่อน
ผมรู้สึกว่าพี่ออฟ ผมว่าพี่ออฟ
ออฟจุมพลเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะใครออฟจุมพล
ผมรู้สึกว่าปกติพี่ออฟจะชอบถ่ายรูปมุมหน้านี้ปะ
จริง
มีความเชิดขึ้น
ณเดชน์คูกิมิยะ
แต่ ทำ
แต่อะไรอ่ะ
เป็นชินเอง
แต่ทำไม
พี่ออฟครับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นคำตอบสุดท้ายอ่ะลุกค่ะเก้าเก้างั้นเก้าลองวิเคราะห์ไหมว่าลักษณะเนี้ยน่าจะเป็นคนแบบไหนเออมา
ตั้งใจ
คิดว่าเป็นคนขี้เล่น
ยากนะถ้าหนูวิเคราะห์อ่ะ
เป็นคนขี้เล่นที่อาจ
เออเหมือนมาร์คหรือเปล่า
จะเล่นแบดเก่ง
ที่เจอเมื่อวาน
เหมือนมาร์กนะ
เล่นแบบเหรอ อ้าวไม่ใช่ออฟจุมพลแล้วเหรอ
ไม่อันนี้ให้เขาตอบครับเพราะว่าให้อ่านที่ผิดไปผมก็ตอบให้ถูก
มาร์กนะ มา แล้วจูนเดี๋ยวจูนจะมาเข้ากล้องด้วยนะคะจูนมาแล้วเรียกจูนแล้ว
อันนี้ถ่ายอะไรอ่ะ
แล้ว
อ้าว
ถ่ายอะไรอยู่อุ้ย
มาแล้วจูนมา
มา
เราจำแสงผมเธอได้
ถ่ายอะไร
มาเร็วช่วยทาย
ไลฟ์
ไลฟ์
มาช่วยทายหน่อย
ไลฟ์บอกแล้ว
เร็ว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 
แพร Magazine ค่ะ
ของแพรว
เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาเลย
จูนไลฟ์นี้หน่อยว่า คนนี้คือใคร
คนนี้คือใคร
ใน GMMTV มา
ฮะ
คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร
พี่มาร์ค
เห็นปะ
ทำไม
น้องเหมือนม้าเนาะ
มันเหมือนแต่ผมว่าพี่ออฟ
เอ้ย
มากกว่า
ไม่ใช่พี่ออฟไม่ใช่พี่ออฟแน่
อ่ะ ดิวตอบพี่ออฟลุกตอบใคร
ใช่อ้าว จริงเหรอ
มาร์ค
มาจูนตอบใคร
มาร์ค
ๆมาร์คพาคิน
เฮ้ย
เออมั่นใจขนาด
เย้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 
เอ้ยเดี๋ยว เริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
คิดว่าใช่นะคิดว่าใช่
อาจจะ ใช่ใช่
ทำไมทำอะไรที่ดูเป็นมาร์ค
ยากอ่ะ
ไม่
เฮ้ยผมว่าเป็นมาร์คผมรู้สึกสีผิวอ่ะไม่ใช่พี่ออฟแล้วพี่ออฟจะขาวกว่านี้ป่ะ
อ้าว อ่ะ ตอนนี้ตูนนำตูน
อ๋อเขาทำผมแบบนี้เหรอ
โอ้ยแต่คือทรงผมมาคล้ายพี่มาร์คแต่ว่าผิวไม่ค่อยเหมือนอะทำไมอะไม่รู้อะ
เอ้ย
ด้วยแสงหลายๆอย่างคิดว่าพี่มาร์คไม่ไม่น้องมาร์คน้องมาร์ค
แต่ผมว่าพี่ออฟ
มีคนกระซิบไหมลูกตอนเนี้ย น้องก็น้อง
ม
มีกระแสี
กระน็อกมีกระน็อกอาจจะเข้ามา
นกก็เนาะ นกก็เนาะ
โอเค อาดิวให้ยืนยันคำตอบสุดท้าย เราจะมาร์คหรือจะออฟดี
เฮ้ย
เขาแอบเขาเรียกว่าแอบดู
อ่ะ
มา
เฉลยอ่ะ
มาร์คก็ได้ครับ
มาร์คเหรอ
เพราะผมรู้สึกว่าพี่ออฟอาจจะไม่แต่งตัวนี้ป่ะมีสิทธิ์
ไม่รู้
ส่งผมพี่ออฟไม่ได้เป็นแบบนี้
เออ ใช่มันจะมีความดำหน่อย
มาขอดูเฉลยค่ะ
เออเราว่าผมไม่ใช่ออฟนะ
หนึ่งสองสาม
เออ
แย่
มา
เก้าแต่เราเพิ่งเจอเขานะ
ใช่ใช่คนนี้เล่นเล่นแบดเก่งใช่ใช่
เราจำเขาไม่ได้หรอแล้ว
เป็นโปร
เมื่อวานเพิ่งเจอเมื่อวานเลยจริงๆก็แค่ไม่คิดว่าจะเอามาร์กมา
เออ ใช่
<laughs> พอเพิ่งเจอเมื่อวานไงไม่คิดว่าพี่เขาจะเอามาออกอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบดูไกลตัวพวกเราเนาะ
อ๋อ ใช่ก็ไม่คิดเหมือนกัน อืม
ดูไกลตัวอยู่
มา อีกรูปหนึงนะรูปสุดท้ายละ
รูปสุดท้าย
รูปสุดท้ายละหนึ่งสองสาม
นี่
จิมมี่เหรอ
จิมมี่จิมมี่ไหนหมอจิมเหรอ
หมอจิม
เอาพี่เก้าทายว่าหมอจิม
เดี๋ยวนะ
เอาอะไร
ใครอะจูน
จูนจะแอบดูเฉลยนะ
อาจูนใคร
ไม่ได้ยังไม่ได้ดูเอิม
เธอ
อะไร
ไม่เหมือนดิวเหรอ
ดิว
เธอ
เออก็คิดว่าเหมือนตัวเองเหมือนกันตอนแรก
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ก็คิดว่าแบบ
เอาแล้วแกจำไม่ได้เหรอ
อ้าว แต่ว่าจำได้ว่าไม่เคยใส่ชุดแบบนี้
ไม่เคย
ไม่น่าใช่ดิวมันแ
ใช่แต่ว่ามันมีความคล้าย
หูไม่เหมือนเอ้ยแต่
ต่งตัวมันไม่เหมือนดิวอ่ะดิวมันจะแต่งตัวหม้อท่อหน่อย
อืม เหมาะ
อะไรคือหมอท่อ
มอ
เออ
เนี่ย
มอมอทอ
มาแล้วขอคำตอบ
มอมอ
หม้อท่อ
สุดท้ายค่ะ
มอ
ลูกเราตอบถูกทุกข้อนะ
เธอบอม
เราต้องตอบให้ถูกแล้วตอบ
ไม่รู้จะแก้อะไร
เราว่าเธอจำชุดไม่ได้
ใครอ่ะ
อะคิดว่าเป็น
มีติดเป็นหมอจิม
อยู่นะ
เออเหมือนจิมอ่ะ
เฮ้ยหรือ
no
ก้าวตอบว่าหมอจิม
ขาวอ่ะ
ตุ๊กตอบว่า
ดิว
อ่ะแล้วดิวจะตอบตัวเองไหม
ไม่ใช่ดิว ดิวชอบทำผมสีแดง
ดิวจะตอบตัวเองไหมคะ
แดงอะไรแต่ชอบเวลาถ่ายรูปชอบแต่งให้เป็นดำ ชอบเพิ่มเงาจุดดำ
เอาตอบดิเขารอ
อุ้ยดูดิดูดิ
หัว
ดูอีกแล้วเห็นไหม
ตอบแล้ว
นี่ ใครนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะชื่ออะไรนะหมอ
จิม
แต่ว่าลูกบอกว่า
จิม
จิมมี่อ่ะ
จิมมี่เหรอ
ดิวเออ แต่ถ้าออกมาเป็นดิวแล้วดิวจำตัวเองไม่ได้ก็
ไม่ใช่ดิวไม่ใช่ดิวขาวไป
ก็ตามบทบาทครับเพราะว่าบทบาทมันส่องกระจกก็ไม่เห็น
ขาวไป
ผมก็ตอบอะไร
ใช่ผมว่าไม่ใช่
ถ้ามั่นใจว่า
ตอบ
แล้วปกติ
ไม่ใช่ตัวเอง
เร็ว
ผมไม่ค่อยใส่ไอ้สร้อยไม่ค่อย
อ่ะงั้นขอหนึ่งชื่อ
ไม่ใช่ผม
งั้นเดี๋ยวขอเชื่อสองคนนี้แล้วกัน เจมมี่
ๆเกตลินทร
จิมมี่
หมอจิม
มันไกลเกินไม่ใช่
เกตวลินทร
มาดูคำตอบค่ะใช่หมอจิมไหมหนึ่งสอง
พี่เบิร์ดธงชัย
เออ
เอล่า
เก้าสุดยอดนะ
ไม่ได้เห็นเลยนะตัว
เออเนี่ยขนาดไม่ใช่เด็กในค่ายยังตอบถูก
ใช่
เออสุดยอดเฮ้ยแสดงว่าทุกคนตอบถูกหมดเลยโดยเฉพาะลุคค่ะ
เออ รู้
ลุคสุดยอดมากเราถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ในค่ายแล้วนะ
ไม่มีนกกระน็อก
คือมานั่งตรงกลางมันไม่อยากคุยแล้ว
โอเควันนี้เราก็สนุกสนุกเนาะเล่นเกมเพราะว่า
ค่ะ
อยากดิวแล้วจะเข้าใจความรู้สึกสูงเวลาไม่เห็นนะน้องไม่เห็นสีดาวเป็นยังไง
ก็เป็นแบบนี้ครับ
เป็นแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร
งง
เออ
มีรายการ อันหนึ่งที่แบบว่าเห็นแค่ตาใช่ไหม
แค่ตา
รายการใหญ่ๆที่
ที่บอกให้ทายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราทายถูก
ยังไม่ได้ออกรายการนั้น
เดี๋ยว ขอเชิญลุกไปออกนะพอลุกไทยผม
ชว นลุกได้แต่ว่าลุกต้องทำจริงไหมเนี่ย
เขาปิดไปแล้วรายการนั้นน่ะ เออไม่มีแล้วมันนานแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมีคิวต่อนะเราฟังซีรีส์นิดนึงไหม
เออ ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ๋อโอเค
มา
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Faceless Love รักไม่รู้หน้าด้วยนะครับ on air ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นช่อง GMM 25 นะครับแล้วก็เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 6 ธันวาคมนี้นะครับหรือว่าดู 2 ตอนใหม่ทุกๆวันพุธพฤหัสที่ Prime Video นะครับแล้วเจอกันนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เจอกันแน่
ขอไปอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ
มีปกแพรด้วยที่ดีบอกเราขึ้นขอขายของหน่อยเร็ว
อกแล้ว ยังขายอยู่ใช่ไหมไหน
ๆโอ้โห
เอ อ
เซ็กซี่เกิน
จะให้ตอบว่าอะไรเอ่ย
ได้เป็น
ก็
ค่ะรับทราบ
แฟชั่น
ฝากแฟชั่นและบทสัมภาษณ์ด้วยเนาะ
เป็นแฟชั่น นี่
โอเค
นี่ค่ะแล้วก็มีบทสัมภาษณ์นะคะข้างในนะคะเป็นของดิวกับเก้า
ใช่ ก็ ครับก็แอกมันไป
ไปดูว่าดิวจะบรรยายขนาดไหนในบทสัมภาษณ์
นี่ข้างในมีใคร คนนี้คือใคร
เราหน้าเราอยู่ไหน เราอยู่หน้าไหน
เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวไปติดตามใน
พวกเราขอลาไปก่อนนะ
อ๋อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คะบ๊ายบา ย